สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับกะว่าจะไปอาบน้ำก็นั่งทำนะครับต้นเนี้ยเพลินเลยนะครับก็เลยไม่ได้ไป อาบน้ำ เดี๋ยวค่อยอาบมันทีเดียวเลยก็แล้วกัน <laughs> อาบมันทีเดียวเลย นะมาดูเลื่อยหางหนูนะครับเลื่อยหางหนู นะครับวันนี้มียังไงบ้างนะครับที่นำเข้ามานะครับตัวนี้ได้หลายคนได้เห็นความสามารถของมันแล้ว นะว่ามันมีความสามารถอย่างไรบ้าง นะครับตัวนี้ก็ นะครับตัวนี้จะเหมาะ นะครับจะเหมาะกับการกิ่งใหญ่ๆนะครับแล้วก็ลึกๆแล้วก็เหมาะกับการเขียง นะครับเหมาะ นะครับเลื่อยเบาแรงนะครับ Made in Japan แต่ว่าสั่งมาจากจีน <laughs> นะครับไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับคมกริบนะครับคมกริบเลยนะตัวนี้เพื่อนๆได้เห็นในคลิปแล้วที่ผมได้ใช้ นะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ได้นำเข้ามาใหม่ นะครับตรงปุ่มตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับมันสามารถถอดใบออกมาได้แค่นั้นเองนะครับเราคลายปุ่ม ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ นะตัวนี้ใบมันก็จะถอดออกได้ นะเป็น เรื่องของความคมนี่ อันนี้รับประกันนะครับรับประกันยี่ห้อนะเพราะว่ายี่ห้อนี้ที่ผมนำเข้ามาเนี่ย นะได้ลองใช้แล้วมันคมมากนะมันคมมากแล้วก็ เลื่อยไม่เหนื่อยนะครับเลื่อยไม่เหนื่อยเหมือนตัวที่ผมเคยใช้สมัยก่อน เดี๋ยวผมหยิบให้ดู อยู่ไหมนะ ยังอยู่ไหมนะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ผมเคยซื้อมาใช้ นะครับซื้อมาใช้ตัวนี้เลื่อย เหนื่อย นะครับเลื่อยแล้วมันเหนื่อยผมรู้สึกว่ามันเหนื่อย นะผมก็เลยไม่ชอบใช้ตัวนี้ นะคลองมันเล็กหรือมันยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าเวลาเลื่อยแล้วมันรู้สึกเหนื่อย นะเลื่อยแล้วมันขาดยาก นะ มันก็สะดวกดีนะตัวเนี้ยครับ นะราคาก็ไม่แพงแต่ว่ามันไม่มียี่ห้อไม่มียี่ห้ออะไร ผมก็เลยตัวนี้ผมก็เลยไม่ได้ใช้ นะเพราะมันเลื่อยแล้วมันเหนื่อย นะครับแต่ว่าพวกที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยผมเท่าที่ผมได้ลองใช้เนี่ยนะครับถือว่านะครับโอเคเลยนะครับใช้ได้ นะครับสำหรับตัวนี้เหมาะกับการเลื่อย ไม้สวนไม้สวยนะครับไม้สวยที่จบป่า นะครับแล้วก็มีซอกเล็กๆนะครับมันสามารถเข้าไปเลื่อยได้นะครับตัวนี้ นะมันสามารถเข้าไปเลื่อยได้ นะครับกิ่งใหญ่ๆกับหรือว่าต้องการเขียงแบบ ต้นเท่าแขนแล้วเนี่ยนะครับก็จะไม่เหมาะนะครับก็จะไม่เหมาะสำหรับตัวนี้ มันเอาไว้แต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งแบบไม้จบบวชไม้อะไรประมาณนั้นนะครับมันจะถนัด ไปลักษณะแบบนั้นนะครับตัวนี้ นะครับไขตัวนี้ให้แน่นนะครับตัวอันนี้มันก็จะแน่น นะครับถ้าเราคลายออกมันก็จะหลวมเพราะว่ามันสามารถ ดึงใบออกมาได้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้พับไม่ได้ นะแต่ว่าการทำงานของมันนี่ถือว่าใช้ได้เพราะว่า มันมีคอง เป็นตัวของมันเองนะครับตัวของมันเอง นะครับคมกริบเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับเหมาะกับการเลื่อยกิ่งเล็กๆที่อยู่ทางด้านในอย่างเงี้ยครับเหมาะนะก็เป็นของจีนเช่นเดียวกันนะครับที่ผมนำเข้ามานะครับแต่ ก็มั่นใจในยี่ห้อเพราะว่ายี่ห้อนี้ คือผมมีแคตตาล็อกอยู่นะครับยี่ห้อนี้ก็เลยซื้อมา <coughs> มั่นใจดีแล้วก็ได้ลองใช้แล้ว ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้นะครับส่วนตัวนี้ นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ นะครับเอาไว้เขียงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเขียงเนี่ย นะครับตัวเนี้ย นะครับมันจะยาวกว่าใช่ไหม นะครับพอตัวนี้ยาวกว่าปุ๊บเนี่ยการเลื่อยเขียงเนี่ย มันจะสาวได้ยาวกว่านะครับพอสาวได้ยาวกว่าเนี่ย มันจะทำให้จำนวนการเลื่อยต่อครั้งเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันจะสั้นกว่านะครับการเลื่อยจำนวนต่อครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะมากกว่าไปด้วย นะครับแต่ว่า มันอำนวยความสะดวกของเรา แต่รับประกันความคมนะครับเนี่ย คมกริบเลย คมมาก แล้วคองโอ้โห <laughs> คมนะครับตัวนี้มันข้อดีของมันก็คือมันเก็บแล้วก็พับได้นะมันจะมีเซฟอยู่ตรงนี้นะครับปลดเซฟตัวนี้ออกมาดึงตัวนี้ขึ้น นะครับดึงตัวนี้ขึ้น นะครับแล้วก็สามารถพับ เก็บได้เลย นี่แบบนี้นะครับสำหรับตัวนี้ เช่นเดียวกัน <laughs> นะครับเช่นเดียวกันสำหรับตัวนี้ เวลากางออกมานะเวลากางออกมาปุ๊บก็ มันจะมีตรงนี้ล็อกอยู่ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้ล็อกอยู่นะครับกางออกมาปุ๊บ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาหน่อยนึง เดี๋ยวนะ มันคม นะพอกางแบบนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับดึงตรงนี้ออกปุ๊บนะมันจะล็อกปุ๊บโดยอัตโนมัติเลยแล้วก็กดตรงนี้เป๊ะลงมานะครับก็คือล็อกเลย นะครับแล้วก็เลื่อยได้ นะครับเขียงก็ได้นะครับเขียงก็ได้ นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะจำนวนการเลื่อยมันจะมากกว่าแต่เพียงแต่ว่ามันสะดวกสบาย นะครับสะดวกสบายเพราะว่ามันพับเก็บได้ นะครับสำหรับตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นของญี่ปุ่นเลย นะตัวนี้ก็เหมาะกับ กิ่งเล็กๆนะครับกิ่งเล็กๆนะครับกิ่งเล็กๆนะครับที่อยู่ทางด้านในอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นของญี่ปุ่นเลยอันนี้ราคา จะสูงกว่าของพวกนี้นะของพวกนี้ นะครับ เพราะว่าเหล็กของญี่ปุ่นกับเหล็กของจีนเนี่ยมันจะต่างกัน นะครับจากที่ผมได้ลองใช้นะครับเพราะว่า เหล็กของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นลักษณะของ อย่างที่เราเคย คุ้นหูนะครับคุ้นหูก็คือเป็นพวก ดาบซามูไรอะไรประมาณนั้นนะครับเหล็กของญี่ปุ่นของเขาจะดีนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย นะจะมีความ คมสูงแล้วก็คงทนแล้วก็ใช้ได้ยาวนานกว่านะครับแต่ว่าราคามันก็แพงกว่ากัน แต่เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับ การใช้เลื่อยหางหนูนะครับเพื่อนๆนะเคล็ดลับการใช้เลื่อยหางหนูเนี่ย นะครับเลื่อยหางหนูส่วน เลื่อยหางหนูทุกตัวนะผมจะไม่ใช้คำว่าส่วนมากก็แล้วกันผมใช้คำว่าทุกตัว เลื่อยหางหนูทุกตัวเนี่ย นะครับ แรงตัดเนี่ยนะครับมันอยู่ที่การชักกลับมานะครับชักกลับมานะครับเลื่อยหางหนูเนี่ยแรงตัดเนี่ยมันอยู่ที่การชักกลับมานะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลื่อยเนี่ยเวลาเราเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะครับเดินด้วย ก็คือไม่ต้องออกแรงกดนะไม่ต้องออกแรงกดนะครับก็คือ ทิ่มไปข้างหน้า ทิ่มไปข้างหน้าเฉยๆนะครับทิ่มไปข้างหน้าเฉยๆแต่ว่านะครับเวลาดึงกลับเนี่ย ให้ออกแรงกด นะครับให้ออกแรงกด ใบเลื่อยมันถึงจะทำงานได้ดีกว่านะเพราะใบเลื่อยหางหนูเนี่ยนะครับใบ มันส่วนมากเลยนะครับส่วนมากเลยมันจะโล้มานะครับก็คือคมเนี่ยคมมันจะอยู่ข้างทางด้านตัวเรา นะทุกตัวนะทุกตัวเลย คมถ้าเกิดเราลูบแบบเนี้ย นะครับเราจะรู้สึกเลยว่ามันไม่มีความคมนะครับแต่ถ้าเกิดเราลูดขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันเกี่ยวหนังเรา นะครับมันเกี่ยวหนังเรานะ ครับทุกตัวนะครับถ้าเราลูดลงนะครับเราจะรู้สึกว่ามันสบายสบายไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราลูดขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะเกี่ยวหนังเราเลยเพราะฉะนั้น เลื่อยหางหนูนะครับการทำงานของมันการตัดของมันนะครับมันอยู่ที่การดึงกลับนะครับการดึงกลับเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินหน้าให้เดินหน้าด้วย ไม่ต้องใช้แรงกดนะครับเดินหน้าธรรมดาแต่ว่าเวลาดึงกลับเนี่ย ให้เราใช้แรงกดดึงกลับนะครับนี่คือเลื่อยหางหนูนะครับ วิธีการใช้เลื่อยหางหนูที่ถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าเราออกแรงนะครับออกแรงกดแล้วก็ดันเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ใบเลื่อยนะครับ คดได้นะครับหรือหักได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ตัวนี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันงอได้ นะครับก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ไอ้พวกนี้มันแข็งนะพวกนี้มันแข็ง เนี่ยตัวนี้มันแข็ง นะมันแข็งกว่า นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้อ่อน นะเพราะฉะนั้นเวลาเรา เสียบเข้าไปเนี่ย นะครับอย่าไปออกแรงกดนะครับให้เสียบเข้าไปธรรมดานะเพราะไม่งั้นมันคดนะพอมันคดนั่นเนี่ยมันจะทำให้เลื่อย ดูแล้วไม่สวยงามนะแต่มันไม่หักครับแต่ว่ามันจะดูแล้วมันไม่สวยงามมันเลื่อยมันจะคดนะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยนะครับ เดินไปข้างหน้า ไม่ต้องออกแรงกด แต่ว่าเวลาเดินมาข้างหลังนะครับให้ออกแรงกด นะครับนี่คือการใช้เลื่อยหางหนู นะตอนนี้ก็ ที่ร้านก็มีอยู่4แบบ นะครับ4แบบ อยากต้องการใช้แบบไหนก็ นะ ก็บอกมาก็มีให้เพื่อนๆเลือกนะครับแต่จากที่ผมลองใช้เนี่ยตัวเนี้ย เขียงได้มันมากเขียงมันมาก นะครับตัวนี้กิ่งเล็กๆนะครับสอยแป๊บเดียวขาด นะครับวันนี้ มีเพื่อนๆเคยถามถึงนะครับเกี่ยวกับ คีมท้องเรือปากถ้วย นะครับคีมท้องเรือปากถ้วย ตัวนี้ครับ นะครับคีมท้องเรือปากถ้วยผมนำเข้ามาไม่มากนะครับเพราะว่ามีคนใช้น้อย นะครับมีคนใช้น้อยแล้วผมก็เลยนำเข้ามาแค่เล็กน้อยเอง นะครับเล็กน้อยแต่ว่ามีคนถามถึงไงผมก็เลยนำเข้ามานะครับแต่ว่าเอานำเข้ามาไม่มากนะเอานำเข้ามาแค่นิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่ามีคนใช้น้อยมากนะครับ ท้องเรือปากถ้วยนะครับปากมันจะโค้ง นะครับมันทำงานยังไงนะครับมันทำงาน ร่วมด้วยช่วยกันกับคีมท้องเรือปากตรงกับคีมปากนกแก้ว นะครับถ้าเกิดว่าเรามีคีม ท้องเรือปากตรงกับปากนกแก้วเนี่ยเราต้องใช้2ตัวสลับกันนะครับเวลาเราตัดไม้หรือว่าเวลาเราแก้ทรงไม้ นะครับเวลาเราแก้ทรงไม้เนี่ยนะครับหรือว่า เราต้องการให้แผลเว้าลงไปเนี่ย นะครับเราต้องใช้คีมปากนกแก้ว นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้แผลตรง นะครับก็คือการแต่งเขียงอะไรประมาณนั้นน่ะเราก็ใช้คีมท้องเรือนะครับแต่ตัวเนี้ย นะมันจะไม่โค้งเหมือนกับปากนกแก้วนะครับแต่มันก็จะไม่ตรงเหมือนท้องเรือนะครับ มันจะมีองศาของมันเพื่อนๆดูมันจะมีองศาของมันเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า ต้องการความประหยัด นะผมใช้คำนี้ดีกว่าถ้าต้องการความประหยัดนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียว สามารถใช้แทนคีมท้องเรือแล้วก็คีมปากนกแก้วได้แต่ นะครับแต่แผลมันจะไม่ตรงนะครับแผลมันจะไม่ตรงแผลมันจะเว้าเพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีค่อยๆ นะครับค่อยๆขบ นะครับท้องเรือแผลมันจะตรงนะครับแต่ถ้าเกิดปากโค้งเนี่ยแผลมันจะเว้าลงไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆกินเนื้อไม้นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆกินเนื้อไม้เพื่อให้แผลดูเรียบเนียนก่อนที่จะใช้ยา เร่งเปลือกทาเนี่ยครับและนี่คือตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องการจะ แก้เขียงแก้ทรงอะไรต่างๆเราต้องการให้แผลเว้าเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่ว่า มันจะเว้าได้ไม่เท่ากับคีมปากนกแก้ว อย่างเงี้ย นะครับอันนี้คีมปากนกแก้ว นะครับ มันจะไม่เว้าเหมือนกันขนาดนั้น นะครับองศามันจะไม่เหมือนกันเลยแหละนะครับไม่เหมือนกันเลยนะแต่ว่าเพียงแค่มันใกล้เคียงนะครับถึงว่ามันทำงานได้ทั้งสองแบบ นะครับอยู่ที่ความชอบนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับแต่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ได้ค่อยชอบใช้ท้องเรือปากโค้งนะครับแต่ว่า ผมก็ สั่งมานั่นแหละนะครับสั่งมาเอาไว้ นะเผื่อ คือเห็นมีเพื่อนๆถามถึงไงผมก็เลยเอาสั่งมาไว้กัน นะครับสั่งมาไม่กี่ตัวหรอกนะเผื่อๆไว้ นะครับก็ นะครับคุยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับคุยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับเกี่ยวกับเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์เรื่องของการใช้ นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ว่าการใช้มันเป็นยังไง นะครับก็คุยให้กับเพื่อนๆฟัง นะครับก็ แล้วก็ โฆษณานะครับประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในตัวเลยนะว่าที่ร้านตอนนี้มันมีอย่างไรบ้างนะมีอย่างไรบ้าง ส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ย ผมจะทิ้งท้ายไว้50 บาท50 บาท50 บาทนะ 50 บาทตลอดเลย อย่างท้องเรือปากโค้ง ท้องเรือปากถ้วยตัวเนี้ย นะผมก็จะทิ้งท้ายอยู่ที่ นะ50 บาท นะอย่างตัวเนี้ย 1,050 บาทเนี่ยอย่างเงี้ย 1,050 บาท นะครับอย่างตัวเนี้ย550 บาท อย่างเงี้ย พวกตัวเนี้ยที่ผมใส่ราคาไว้50 บาทเนี่ยก็คือเป็นราคา พร้อมส่งไงนะครับเป็นราคาพร้อมส่ง แต่ทีนี้ว่า ถ้าเพื่อนๆมาซื้อที่ร้านแล้วผมไม่อยู่อ่ะนะผมไม่อยู่เนี่ยนะครับพ่อผมเขาอยู่ร้านเนี่ยพ่อผมเขาไม่รู้หรอก นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆบอกกับพ่อผมได้เลยว่าไอ้ตรงท้าย50 บาทเนี่ยให้ตัดออกนะให้ตัดออก อย่างสมมุติตัวนี้มันเท่าไหร่นะ550 บาทนะครับก็500ถ้วนนะครับถ้ามาซื้อที่ร้านก็500ถ้วนเพราะมันไม่ต้องบวกค่าส่ง ประมาณนี้นะครับ นะก็เล่าให้กับเพื่อนๆฟังเดี๋ยวเวลาเพื่อนๆมาซื้อที่ร้านเนี่ยก็จะได้บอกถูกเพราะว่าผมจะเขียนราคาไว้ นะครับราคาไว้ทุกตัว นะครับก็จะเป็นพวก แต่ว่าไม่เกี่ยวกับพวกนี้นะ มันจะเป็นแค่เรื่องของกรรไกรคีมท้องเรือคีมปากนกแก้ว นะครับเลื่อยหางหนูนะมันจะมีอยู่3รายการ นะมันไม่ได้เกี่ยวกับ อย่างพวกนี้พวกมีด นะพวกนี้ นะครับ อันนี้ก็คนละอย่างกันนะครับอันนี้ก็มีดราคาเท่าไหร่นะครับมีดนี่250 บาทนะครับเอาไว้ตอนกิ่งนะครับอะไรพวกนี้เนี่ย250 บาทอันนี้ไม่ได้ลด <laughs> นะครับอันนี้ราคามันถูก นะครับก็ถ้าจะมาซื้อที่ร้านก็จะลดแต่พวก ท้องเรือปากนกแก้วกรรไกรนะครับพวกนี้หลักๆแล้วก็ เลื่อยหางหนู นะมาซื้อที่ร้านก็ตัด50 บาทไป โอเคก็คุยกันหอมปากหอมคอเกี่ยวกับเลื่อยหางหนูแล้วก็มีแถมท้องเรือปากโค้งท้องเรือปากถ้วยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆ ได้เลือกซื้อเลือกหากัน ครับแล้วไงเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนาะนะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นให้ นะครับ จัดโปรโมชั่นชุดนี้ ชุดใหญ่เลย นะครับชุดใหญ่เลย นะครับท้องเรือตัวกลางนะครับนกแก้วตัวกลางของจีนนะครับของจีนเกรด B นะครับเป็นเนื้อเกรด B นะไม่ใช่เนื้อเกรด A ถ้าเป็นของจีนเนื้อเกรด A เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้ นะแต่ทีนี้ว่าผมยังไม่สามารถนำมันเข้ามาได้แค่นั้นเอง ผมนำเข้ามาได้แค่เกรด B หรือพูดง่ายๆผมยังหามันไม่เจอ <laughs> ว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับก็จะเป็นชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ นะครับกรรไกรขนาดกลาง นะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวนี้ก็คือชุดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะ จัดชุดให้นะครับเป็นราคาพิเศษนะครับเป็นราคาพิเศษให้ นะไม่ต้องซื้อปลีกนะเดี๋ยวผมลดให้เยอะนะครับลดให้เยอะ พรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันมีแค่3ชุดนะครับเพื่อนๆมีแค่3ชุดเท่านั้นแหละ นะเพราะว่ากรรไกรมันมีเหลือแค่3ตัว นะมันก็เลยมีแค่3ชุด โอเคนะครับคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ